มาอยู่กับ The Clouds Channel ครับ วันนี้จะมาเล่น Zombie age 3 ครับ กดเข้าไปเลย ผมได้ถ่ายคลิป EP 2 ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาขัดข้องเล็กน้อยครับ แล้วผมก็ได้เล่น EP 10 กับเล่นด่านที่ 10 กับ 11 จบไปแล้วด้วย ก็เลยอยากจะขอข้ามมาเป็นด่านที่ 12 เลยครับนะครับ เพราะว่า EP ที่แล้วผมเล่นทิ้งไว้ ถึงด่านที่ 9 แต่ด่านที่ 10 กับด่านที่ 11 ผมถ่ายผิดพลาดไปหมดแล้วครับ ก็เลย ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ มาครับ เรามาอยู่กับปัจจุบันดีกว่า ด่านที่ 12 ครับ โอเค ด่าน เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆถึงด่านที่ 10 กับด่านที่ 11 นะครับ ที่ได้เล่นไปก็คือ ด่านที่ 10 อ่ะ จะเป็นช่วยปกป้องลุงให้ไปในระยะทางกี่เมตรสักอย่างนึงเนี่ยครับ แล้วส่วนด่านที่ 2 เนี่ยครับ ด่านที่ 11 เป็นยิงถังน้ำมันให้ระเบิด 2 อันครับ แต่ผมได้เล่นไปแล้วครับ แล้วถ่ายไปแล้วด้วย แต่ว่าเกิดการผิดพลาดทำให้คลิปวิดีโอนั้นหายไปครับ มาครับ 1 ตัว เหมือนจะต้องฆ่าตัวสมอง 8 ตัวครับ เฮ้ย เกือบ เปลี่ยนปืนครับ ปืนนี้แหละ คู่กายมานาน นะครับ ต้องทำให้เลือดลดน้อยที่สุด จะได้ไม่เสี่ยง เพราะตั้ง8 ตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะตายก่อนนะ โอเค ลุยเข้าไป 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 ยังไม่เจอครับ พักหลังนี้ ตัว เอ้ย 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 หยุดเดินทำไมครับ ปึ๊บ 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 โอเค 3 3ครับ ตัวที่ 4 ออกมา ออกมา อย่าป๊อต อย่าป๊อต มาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค คงต้องใช้แต่ เอ้ย เอ้ย ใช้ปืนนี้ไม่ถนัดแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับตัวที่5ออกมาแล้ว เล่นสายยิงเนี่ยละ ไม่ต้องฟันละปึ๊บ ตีเราพลาดนะครับ ตีเราพลาดเราก็จะเลื่อนไม่ลดครับ ไอ้นั่นตีแรงครับโดนทีนี่ลดไปเยอะเลย เจ็บกันยาวๆเลยครับ อุ้ย อุ้ย มาเหรอ เอาดิมาดิมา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  ปึ๊บ ปึ๊บ ต้อง หนีไปตั้งรับก่อนครับ บางตัวก็วิ่งเร็วบางตัวก็วิ่งช้าต้องหนีไปตั้งรับก่อน แล้วก็ฟันมันรวบเดียวหมดเนี่ยครับปึ๊บ นี่ ตัวที่6ปึ๊บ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 ไปชักสวยงาม หนีมาตั้งรับก่อนครับแล้วก็ปึ๊บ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  ให้มันเรียงเป็นแถวเดี่ยวครับถ้ามันเรียงเป็นแถวนอนๆนะครับแถวแนวตั้งลงมาอย่างนี้ครับ มันจะลุมเราเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆตัว ถ้าแนวตั้งเราฟันมันได้ครั้งเดียวโดนหมดทุกตัวครับครบครับตัวที่8ขึ้นมาในที่วาร์ปครับโอเค ผ่านไป โอ้ได้9ตัวด้วยครับ ต่อไปด่านที่13โอ้แป๊บนึงครับ ขออัปเกรดปืนก่อนครับ มีปืนใหม่ อันดับ4ครับ งั้น นี่ครับ อัปเกรดเข้าไป600อันนี้ ใช้เวลาครับ ก็19 นาทีเราไม่รอครับ เล่นไปเลยครับ ด่านที่13ครับ ไปกันเลย โอ้มี ยิงบอมนะครับ โหอย่างนี้รู้เลยครับ จาก ด่านที่เล่นมา ปกป้องฐานตัวเอง1 นาทีครับ1 นาทีเลยนะ1 นาทีเลยนะ1 นาทีเลยนะ ฐานซ่อมได้ครับไม่ต้องกลัวแต่กลัวไว้บ้างก็ดีครับเพราะซอมบี้มันตีมา แป๊บเดียวอาจจะแตกได้ เล่นปืนไม่ถนัดไปก่อนครับ ปืนถนัดเอาไว้ที่หลัง มาครับปืนถนัด ถ้ากระสุนหมดทำไงนะครับ ชิปเลยนะครับเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับลายมันเข้าครับ โอเคมีอะไรบ้างให้มั้งเนี่ย วิ่งเร็วครับรองเท้าวิ่งเร็ว52 วิกระสุนจะหมดแล้ว โอ้ยลายมาอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ไม่ต้องไปใส่ใจครับ โอเค เอาชิปแล้ว ทำไงอะ ต้องยอมครับ กดรีกระสุนนะครับตรงลูกกระเป๋า ลุกยิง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  ต้องใช้กระสุนอย่างประหยัด26 นัดเอาให้คุ้ม8 วิ 7 วิ 6 วิ 5 วิ 3 2 วินครับวินบ๊ายบายโชคดี ตีไปเถอะบ๊ายบาย ตูม โอเคครับ อ้าว โอเคต่อไปด่านที่14นะครับ ปืน sniper สีทองครับเท่นะเนี่ย เท่นะเนี่ย โอเคอะไรอะ เก็บเหรียญเหรอ เหรียญฟ้าครับ15 เหรียญเฮ้ย ค้างครับแป๊บนึงครับ โอ้ยโอ้ย ครับเอาแล้วครับโดนแล้ว ตายแน่ครับ ค้างทีนี่ไปเลยครับ ค้างทีนี่บินเลย โอ้ค้าง สักครู่นะครับ โอเคครับ คลิปขอดูช่วงเวลาคลิปก่อนนะ9 นาทีครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ